อันนี้จะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับ จะเป็นบ้าน ของทางยาวนะครับ มี2ห้องนอน2ห้องน้ำ ก็จะเป็นบ้านที่ทาสีใหม่นะครับ ด้านล่างนี่จะมีแอร์1ตัวนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นชั้น2เพิ่งปรับปรุงนะครับ ทาสีใหม่ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ ห้องเก็บของใต้บันไดนะครับ ห้องน้ำนะครับ อยู่ด้านล่าง1ห้องนะครับ ด้านบนจะมี1ห้องนะครับ ที่นี่จะมี2ห้องนอน แล้วก็มีโซนด้านหลังนะครับ เป็น Open Air นะครับ นี่จะเปิดกว้างนะครับ ทำกิจกรรมได้นะครับ โล่งๆ เดี๋ยวพาเดินดูชั้น2นะครับ ยาว บาสยาวนี้นะครับ ตรงชั้น2ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ1ห้อง นะครับขึ้นตรงทางนี้ แล้วก็2ห้องนอนนะครับ ก็จะมีแอร์ทั้ง2เครื่อง2ห้องนะครับ แล้วก็มีระเบียงด้านหน้าอยู่นิดนึงนะครับ เป็นลักษณะ2ห้องนอนที่กั้นด้วยกระจกนะครับ ก็จะเป็นบ้านโล่งๆนะครับ ไม่มีเฟอร์ พื้นจะเป็นลักษณะของพื้นไม้นะครับ